ความรู้สึกนะคะคือมีความเข็ดกับคำว่าฟิลเลอร์มาก 7 เดือนแล้ว 8 เดือนแล้วก็ไม่ยุบสักที มีความรู้สึกว่าทำให้ใบหน้าเราที่เคยมีความเรียบเนียนเนี่ยตรงใต้ตาเนี่ยมันมีรอยตะปุ่มตะป่ำแล้วก็ทำให้รู้สึกแบบกังวลไม่มั่นใจอะค่ะ คราวนี้ความที่ว่าเราก็ปรึกษาเพื่อนอะไรอย่างเงี้ย ก็เราก็ได้กับดูรีวิวด้วย แล้วก็อยากจะมาเจอคุณหมออ้อมเพื่อที่จะมาทำการแก้ไขค่ะ
สวัสดีค่ะหมอออมนะคะ วันนี้นะคะเรามีเคสที่น่าสนใจเลยนะคะ ก็คือเคสนี้นะคะเป็นเคสที่เคยฉีดฟิลเลอร์มาแล้วนะคะ แต่ว่าเป็นเคสที่ฉีดจากที่อื่นนะคะ และไม่แน่ใจว่าเป็นของแท้หรือว่าเป็นซิลิโคนเหลวนะคะ ดังนั้นวันนี้นะคะ คนไข้มีความกังวลใจเรื่องเกี่ยวกับบริเวณก้อนใต้ตานะคะ ที่เราจะเห็นได้ว่าค่อนข้างที่จะเป็นก้อนเป็นลำอย่างชัดเจนมากเลยนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะ หมอจะทำการแก้ไขให้นะคะ แล้วก็เรามาดูกันค่ะว่า เคสนี้จะสามารถสลายได้ไหม แล้วหลังทำจะสวยขนาดไหนค่ะ
ความรู้สึกในตอนนั้นของเราเนี่ยก็คือเครียดมาก ไม่ว่าเราจะเมคอัพหรือแต่งหน้าแล้วออกไปข้างนอกเนี่ย คือเราเหมือนเป็นคนที่เสีย self อะคือหมดความมั่นใจในตัวเอง เวลาไปไหนคนก็จะทักว่าใต้ตาเนี่ยเหมือนคนที่นอนไม่พอเลย ใต้ตาบวม ใต้ตาเนี่ยจะมีรอยคลื่นที่ไม่เท่ากัน มันก็ทำให้เรายิ่งเครียดเข้าไปใหญ่อะค่ะ จนทำให้เราเนี่ยเริ่มกลับมาศึกษาและดูรีวิวเนี่ยของคุณหมออ้อมที่คลินิก Treesurang clinic นะคะ ก็เลยมาปรึกษาคุณหมออ้อมดูคุณหมออ้อมน่ารักมากค่ะ ให้ความเป็นกันเองมากนะคะ แล้วก็มีการแนะนำวิธีที่แก้ไขที่ดีทำให้เรารู้สึกว่านี่คลินิกนี้แหละที่น่าจะทำให้เราหาย ใต้ตาเนี่ยเราหายได้ แล้วก็สิ่งนี้เองเนี่ยทำให้เราเนี่ยเกิดความไว้วางใจที่อยากที่จะมาแก้ไขกับคุณหมออ้อมค่ะ